นี่คือวิธีการประหารสุดอำมหิตของเหล่านักรบแห่งดินแดนสแกนดิเนเวียโบราณ หรือที่พวกเรารู้จักกันในชื่อไวกิ้ง ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของการปล้นสะดม พิธีกรรมนองเลือด และหนึ่งในสิ่งที่ได้รับการกล่าวขานมากที่สุด นั่นก็คือวิธีการประหารด้วยการเลาะแผ่นหลังให้เปิดออกลู่ลม และดัดซี่โครงทั้งหมดให้มีรูปทรงเหมือนปีกนกก่อนที่จะดึงปอดออกมาทั้งเป็น และวิธีการประหารนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร มีบุคคลใดที่ต้องตกเป็นเหยื่อเคราะห์ร้ายให้กับมันบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ กับ Blood Eagle อินทรีโลหิต Blood Eagle หรืออินทรีโลหิต คือหนึ่งในการประหารของชาวไวกิ้งที่ถูกมองว่าชั่วร้ายกับตัวของเหยื่อมากที่สุด ซึ่งมักจะถูกหยิบมาใช้ทรมาน รวมถึงประหารนักโทษที่ก่อคดีอุกฉกรรจ์ต่างๆ ตัวอย่างเช่นลูกทรพีที่สังหารบุพการี และมีเสี้ยนหนามที่ก่อกบฏให้เกิดความแตกแยกในชนเผ่า รวมไปถึงยังเป็นวิธีการบูชายัญให้แก่ทวยเทพของพวกเขาอีกด้วย เพื่อเป็นการบูชาเทพโอดิน เทพสูงสุดของชาวนอร์สซึ่งตราบจนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครทราบข้อสรุปที่แน่ชัดของ Blood Eagle ว่ามันคือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงเรื่องแต่งที่แค่สร้างให้ภาพลักษณ์ของชาวไวกิ้งดูป่าเถื่อนและน่ากลัวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามด้วยความโหดร้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ก็ทำให้ Blood Eagle ยังคงถูกพูดถึงบนหน้าประวัติศาสตร์จวบจนยุคปัจจุบัน โดยจุดเริ่มต้นที่อินทรีโลหิตถูกนำมาใช้งานอยู่ในยุครุ่งเรืองของชาวไวกิ้งช่วงคริสตศักราชที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ไวกิ้งตระเวนปล้นสะดมฆ่าทั้งเหล่าผู้บริสุทธิ์และผู้ที่ถูกมองว่าเป็นศัตรูเพื่อชิงเอาของมีค่าทั้งหลายมาเป็นของตนโดยเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผู้คนกล่าวขานว่าไวกิ้งนั้นโหดเหี้ยมผิดมนุษย์นั่นก็คือชาวไวกิ้งได้บุกโจมตีที่ลินดิสฟรานไพออรีซึ่งเป็นโบสถ์ศาสนาแห่งหนึ่งบนเกาะนอกชายฝั่งนอร์ทัมเบียทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะอังกฤษโดยลงมือฆ่าพระและบาทหลวงจนหมดสิ้นตอนนั้นมีนักวิชาการคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นามว่าอันควินแห่งยอร์กได้เขียนคำบรรยายที่ชวนอกสั่นขวัญผวาเอาไว้ว่าข้าไม่เคยเห็นนักรบผู้ใดในบริเตนที่ปรากฏความน่าสะพรึงกลัวได้มากเท่ากับที่ชนนอกศาสนาทำให้เกิดขึ้นในขณะนี้มาก่อนคนเถื่อนเหล่านี้เทเลือดของเหล่านักบุญรอบแท่นบูชาและเหยียบย่ำร่างของเหล่านักบุญในวิหารของพระเจ้าดุจกับเหยียบกองอาจม และนั่นก็คือข้อความหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของชาวไวกิ้งได้เป็นอย่างดี ที่กระทำการสังหารเหล่านักบุญในคริสตจักรจนถึงแก่ความตาย แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีท่าทีขัดขืน หรือมีกำลังพอที่จะต่อกรด้วยก็ตาม แต่กลับกันสำหรับพวกไวกิ้งแล้ว พวกเขากลับมองว่าความรุนแรงทั้งหมดคือศิลปะ เนื่องจากความบันเทิงหลักของชาวไวกิ้งก็คือการทำสงคราม ซึ่งตรงนี้นี่แหละครับที่เป็นชนวนเหตุไปสู่การประหารชีวิตด้วย Blood Eagle โดยกษัตริย์เอลล่าแห่งนอร์ทัมเบรีย ซึ่งเมื่อทรงทราบว่ากองทัพไวกิ้งได้เข้ารุกรานดินแดนของพระองค์ จึงสวนกลับด้วยการส่งกองกำลังไปทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบ จนท้ายที่สุดก็สามารถจับตัวผู้นำชาวไวกิ้งที่ชื่อแร็กนาลอดบล็อกได้สำเร็จ และสั่งประหารชีวิตด้วยการโยนลงไปในบ่องูพิษซึ่งเขาก็ถูกสัตว์เลื้อยคลานเหล่านั้นรุมฉก และขาดใจตายอย่างน่าเวทนา สำหรับชาวไวกิ้งแล้วนี่คือการเหยียดหยามเป็นอย่างมาก เมื่อคนในชนเผ่าไวกิ้งทราบข่าวว่าแร็กนาถูกประหารชีวิต มันก็ได้สร้างความโกรธแค้นแก่ลูกๆของเขาเป็นอย่างมาก จนหนึ่งในลูกชายของแร็กนานามว่าไอวา ได้ยกทัพไปเอาคืนกษัตริย์เอลล่าแห่งนอร์ทัมเบรีย และสามารถจับตัวกลับมาได้แบบเป็นๆ จากนั้นการแก้แค้นสุดโหดจึงได้เริ่มต้นขึ้น เพราะกษัตริย์เอลล่าได้ตกเป็นเหยื่อให้กับ Blood Eagle ด้วยความทุกข์ทรมาน โดยขั้นตอนการลงทัณฑ์ชาวไวกิ้งก็จะนำตัวเหยื่อมาขึ้นแท่นประหาร ไม่ว่าจะด้วยการจับมัดมือและเท้าเอาไว้ หรือเข้ามารุมช่วยกันจับตัวเหยื่อให้ตรึงอยู่กับที่ ซึ่งอย่างหลังมักจะได้ผลดีกว่า เนื่องจากแผ่นหลังจะแผ่ออกได้กว้างและคงที่จากนั้นเพชฌฆาตก็จะใช้ของมีคมอย่างมีดหรือขวานบรรจงเปิดผิวหนังตลอดแนวกระดูกสันหลัง ในขณะที่นักโทษยังมีชีวิต ส่งผลให้กล้ามเนื้อทราฟิเซียส ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อชั้นตื้นที่อยู่ด้านหลังของมนุษย์ ถูกหล่อเลี้ยงด้วยเส้นประสาท accessory หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบเอ็ด รวมไปถึงเส้นประสาทสันหลังส่วนคอที่ สาม และ สี่ ขาดออกจากกัน ส่งผลให้ใยกล้ามเนื้อที่จะกางกระดูกสะบักหลังออกถูกทำลาย และไม่สามารถทำงานร่วมกันในการหมุนกระดูกสะบักให้เคลื่อนตัว ซึ่งจะสร้างความปวดร้าวแก่นักโทษเป็นอย่างมาก จากนั้นเพชฌฆาตก็จะเลาะซี่โครงออกจากกระดูกสันหลัง และตัดมันออกไปด้านข้างเพื่อสร้างปีกนก โดยกระดูกซี่โครงของมนุษย์เชื่อมต่อกันเป็นสองส่วน ส่วนแรกเชื่อมติดบริเวณกระดูกอกทางด้านหน้า ส่วนที่สองเชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังส่วนอกทางด้านหลัง และประกอบขึ้นเป็นโครงที่ช่วยในการป้องกันอวัยวะภายในของช่องอกที่สำคัญ เช่นปอดและหัวใจ ทีนี้ลองคิดดูเองแล้วกัน ว่าเมื่อกระดูกซี่โครงที่โดยทั่วไปแล้วมีทั้งหมด สิบสอง คู่ หรือ ยี่สิบสี่ ซี่ถูกทำให้มันแบะออกไปอีกด้านหนึ่งแบบเต็มๆ ตัวของนักโทษจะเกิดความทุกข์ทรมานได้มากแค่ไหน ซึ่งตรงจุดนี้เหยื่อหลายรายก็มักจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว และขาดใจตายไปเลยก็มี และเมื่อดัดออกมาทำเป็นปีกได้สำเร็จ ก็จะทำให้เห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน โดยกระบวนการที่กล่าวมาข้างต้นต้องลงมืออย่างประณีตที่สุด เนื่องจากการดัดซี่โครงเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ซึ่งหากรุนแรงเพียงนิดเดียว อวัยวะภายในก็อาจได้รับความเสียหายไปด้วย ก่อนถูกนำไปขึงพืชไว้กับหลักประหาร โดยพันธนาการข้อมือทั้งสองข้างให้กางออกจากกัน ราวกับนกที่กำลังสยายปีกโบยบิน ในอีกกรณีหนึ่ง Blood Eagle ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องมือสำหรับลงทัณฑ์เท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้กระทำกับตัวของคนในชนเผ่าไวกิ้งเอง เพื่อบูชาเทพโอดิน ซึ่งเป็นเทพสูงสุดของชาวนอร์ส เป็นเทพเจ้าที่ใฝ่หาความรู้ ยึดมั่นในสัจจะ และช่วยเหลือผู้อื่น และสู้รบอย่างกล้าหาญเพื่อตายอย่างมีเกียรติในสนามรบ ดังนั้นชาวไวกิ้งจึงเชื่อว่าใครก็ตาม ที่ยอมสังเวยชีวิตตัวเองด้วย Blood Eagle ก็จะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและไม่เกรงกลัวสิ่งใด ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้เทพโอดินทรงพอใจ และจะเปิดทางให้พวกเขาได้ขึ้นไปอยู่ในดินแดนที่เรียกว่าวันฮาลา สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ใดจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อ ต้องตายอย่างมีศักดิ์ศรีเท่านั้น และการเสียสละของชาวไวกิ้ง จึงสะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนานี้สำหรับความตายที่เหมาะสมและมีเกียรติ แต่ท้ายที่สุดก็มีเพียงชายผู้กล้าหาญอย่างแท้จริงเพียงไม่กี่คนที่ต้องการตายด้วย Blood Eagle อย่างสมัครใจ แลกกับการได้ขึ้นไปสู่วันฮาลา พวกเขาเลือกที่จะตายในสนามรบมากกว่า ซึ่งก็เป็นการตายที่มีเกียรติไม่ต่างกัน และเมื่อคนในชนเผ่ารู้ว่าจะมีผู้ที่สังเวยชีวิตด้วยอินทรีย์โลหิต ก็จะประกาศให้รู้ได้ทั่วกัน เนื่องจากชาวไวกิ้งมีกฎที่ไม่สามารถฝ่าฝืนได้ นั่นก็คือทุกคนต้องมาร่วมชมการเสียสละของนักรบผู้กล้าหาญนี้ ในขณะที่เขาถูกดัดกระดูกออกทั้งเป็น ดังนั้นในวันที่มีการประหารชีวิต ทุกคนในหมู่บ้านก็จะมารวมตัวกันที่จัตุรัสกลางเมือง เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานให้กับชายที่ต้องการเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นอินทรีย์โลหิต เพื่อโบยบินไปสู่วันฮาลา โดยการประหารด้วย Blood Eagle นักวิชาการปัจจุบันก็ได้ออกมาวิเคราะห์กายวิภาคของมนุษย์นะครับ ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ว่านักโทษจะมีชีวิตอยู่ตลอดระยะเวลาที่ตัวเองถูกกระทำเพราะมันมีความเป็นไปได้ยากที่เหยื่อจะไม่ขาดใจตายไปเสียก่อนผ่านการแจกแจงลำดับของการทรมานทีละขั้นตอนแม้ว่านักวิชาการจะไม่เคยพบซากมนุษย์ที่แสดงให้เห็นถึงการผ่านพิธีกรรมนี้มาก่อนแต่จากรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งเก้าฉบับก็พอที่จะระบุถึงเหยื่อที่ถูกประหารได้โดยพวกเขามักจะเป็นชายที่มีสถานะทางสังคมสูงส่งและส่วนใหญ่เป็นบุคคลในราชวงศ์รวมไปถึงเพชฌฆาตที่ได้รับมอบหมายให้ประกอบพิธีกรรมอินทรีย์โลหิตจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้เฉพาะทางสูงในด้านกายวิภาคศาสตร์และการแล่เนื้อ ในด้านของการเลือกอาวุธสังหารนักวิชาการก็ได้พิจารณาจากอาวุธในยุคนั้นอาทิมีดาบและหอกไวกิ้งบางประเภทอาจถูกนำมาใช้ตามความเหมาะสมกับอวัยวะต่างๆซึ่งการค้นพบทางโบราณคดีก่อนหน้านี้เผยให้เห็นตัวอย่างอาวุธที่เหมาะสำหรับการทำอินทรีย์โลหิตมากที่สุดนั่นก็คือมีดต่อสู้ระยะประชิดเนื่องจากมีดคมเดียวที่มีด้ามจับแข็งแรงมักคล่องตัวกว่าอาวุธขนาดใหญ่อย่างดาบและขวานซึ่งขัดกับงานที่ต้องใช้ความประณีตสูงอย่าง Blood Eagle เนื่องจากอาจทำให้โครงสร้างของกระดูกซี่โครงหักหรือพลั้งพลาดไปเฉือนโดนอวัยวะภายในจนบาดเจ็บได้แต่ในทางกลับกันมีดต่อสู้ระยะประชิดมีความคล่องตัวสูงซ้ำยังสามารถใช้ตัดลอกผิวหนังและชั้นกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดในช่วงครึ่งแรกของพิธีกรรมแม้ว่าการชำแหละร่างกายมนุษย์ที่มีชีวิตในลักษณะนี้จะอยู่ในขอบเขตของความเป็นไปได้แต่การรอดชีวิตจากการทรมานดังกล่าวกลับไม่เป็นเช่นนั้นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อน่าจะหมดสติไปตั้งแต่เนิ่นๆเนื่องจากมีเนื้อที่ถูกออกจากแผ่นหลังในปริมาณมากส่งผลให้เกิดการสูญเสียเลือดและการพังทลายของปอดในเวลาฉับพลันซึ่งน่าจะฆ่าชีวิตพวกเขาไปนานแล้วก่อนที่กระดูกซี่โครงจะกลายเป็นรูปปีกและปอดถูกควักออกมาพร้อมกับร่างที่ถูกนำไปขึงพืชลู่ลมเสียอีกซึ่งแน่นอนว่าขั้นตอนส่วนใหญ่อาจจะต้องดำเนินการกับศพมากกว่าคนเป็น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาล่วงเลยมาสู่ยุคหลังๆก็เริ่มมีการถกเถียงกันว่าจริงๆแล้ว Blood Eagle เคยถูกนำมาใช้ในอดีตจริงหรือไม่บ้างก็ว่ามันเกิดขึ้นจริงตามตำนานที่เล่าต่อสืบกันมาแต่อีกฝ่ายก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ชาวไวกิ้งกุเรื่องขึ้นเพื่อให้ตัวเองดูน่าเกรงขามปลุกปั่นสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนเพื่อให้เหล่าศัตรูที่พบเจอพวกเขายอมศิโรราบโดยง่ายรวมไปถึงอีกกรณีหนึ่งก็อาจเป็นในฝั่งของผู้ที่เห็นความป่าเถื่อนของชาวไวกิ้งในช่วงนั้นดินแดนของไวกิ้งไม่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกเนื่องจากมีสภาพอากาศหนาวเหน็บที่เลวร้ายสุดขั้วดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำการจู่โจมราชอาณาจักรอื่นๆเพื่อช่วงชิงทรัพยากรที่จำเป็นต่อการอยู่รอดในเวลาเดียวกันอารามและโบสถ์ก็กลายเป็นเป้าหมายที่พวกไวกิ้งโปรดปรานเนื่องจากมีเสบียงสำรองและทองคำจำนวนมากก็อาจทำให้ผู้คนบนเกาะอังกฤษต่างมองว่าชาวไวกิ้งคือปีศาจและกุเรื่องราวต่างๆนานาขึ้นมาเพื่อสร้างความเสื่อมเสียให้กับพวกเขา อีกเคสหนึ่งคือโรเบิร์ตแฟงได้ตรวจสอบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพิธีกรรม Blood Eagle โดยพบว่าลวดลายจารึกในยุคสมัยนั้นได้แก่ภาพร่างนกอินทรีการแบ่งซี่โครงการผ่าตัดปอดรวมไปถึงภาพที่คล้ายกับศพมนุษย์ที่ถูกยิงด้วยลูกธนูจนเต็มซี่โครงจนอวัยวะภายในเปิดออกซึ่งเธอระบุว่าจริงๆแล้วมันอาจเป็นพิธีกรรมพลีชีพในทวยเทพของพวกเขาเหมือนกับที่ชนเผ่าอื่นๆในยุคโบราณทำกันเป็นเรื่องปกติแต่กลับถูกคนบางกลุ่มตีความภาพจารึกเหล่านั้นแบบผิดๆและคิดเองเออเองว่ามันคือทัณฑ์ทรมานที่ชั่วร้ายโดยพวกคนที่กล่าวอ้างก็ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทรมานด้วย Blood Eagle ส่วนตัวผมมองว่าความโหดเหี้ยมของชาวไวกิ้งก่อให้เกิดความกลัวที่ฝังลึกในจิตใจของเราผู้คนได้ก็จริงแต่ทว่าในยุคสมัยนั้นการใช้ความรุนแรงก็มีให้เห็นอยู่ทั่วทุกสารทิศทรมานนักโทษรวมไปถึงการประหารในรูปแบบอื่นๆดังนั้นความโหดร้ายของชาวไวกิ้งจึงไม่ต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไปในยุคสมัยนั้นที่ทำกันจนเป็นเรื่องปกติซึ่งจริงๆแล้วการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนมันนั่นคือความโหดร้ายที่สร้างผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบเดียวกันนั่นแหละครับนั่นนั่นคือการสูญเสียหากคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ผมหยิบยกการประหารชนิดอื่นๆขึ้นมาเล่าให้ฟังกดติดตามและสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดพิลึกและพบกันใหม่ในขนผีลุกคลิปหน้าเพราะโลกใบนี้มีเรื่องเหลือเชื่อเต็มไปหมด